ครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ครับผม ก็เอ่อ ก็เอ่อเซตเซตว่าจะทำงานนะครับ แต่ว่า เอ่อเอาปรินเตอร์อะไรไปข้างนอกแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ก็ เอ่อสภาพวันนี้ก็คือง่วงครับก็คือ เอ่อง่วงแล้ว อยากนอนมากครับก็คือรู้สึก เอ่อสภาพไม่ไหวครับวันนี้ก็ต้อง ก็คงต้องเอ่อนอนนะครับคืนนี้นะครับ คือก็พรุ่งนี้เนี่ย ต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ สองโรงพยาบาลนะครับ แล้วผมก็มีนัดโรงพยาบาลที่กาญจนาช่วงบ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็คงไม่ได้ทำงานครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาปรินเตอร์เนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็ แล้วก็ปิดไฟนอนแล้วครับ ก็คือข้างนอกฝนตกครับตอนนี้ ก็สภาพก็ ไม่เอื้อให้ไม่มีบรรยากาศให้ทำงานแล้วครับ ก็ ก็ยี่สิบสองสิงหาคมครับ ก็ สองทุ่มกว่าก็คงต้องนอนครับวันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ วัน พรุ่งนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ